สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเดิน พี่ณีกำลังจะเดินทางไป ณ ขณะนี้หิมะตกนะคะ ปล่อยๆนะคะ เราพี่ณีจะพาทุกคนไปหิมะนะคะ นี่เรา
Quittez l'autoroute.
มันก็จะมีหมอกนะคะ มันก็จะมีหมอกนะคะ อันนี้ยังอยู่ข้างล่างนะคะ
À deux cent cinquante mètres, tournez à droite. Ensuite,
เรา ก็
prenez la première sortie. Prenez la première
กำลัง
Ensuite,
จะ ขึ้นนะคะ
prenez la première sortie.
ออกจากทางด่วนนะคะ เราออกจากทางด่วน
À cent mètres, prenez le rond-point puis prenez la première sortie.
หิมะก็จะตกเป็นเหมือน
Prenez le rond-point, puis prenez la première sortie.
ฝน น้ำแข็งนะคะ
Prenez la première sortie.
ฝนหิมะผสมกันนะคะ ข้างล่าง
À deux cent cinquante mètres,
ในช่วงนี้ ก็ประมาณสิบ วันนะคะ
sortez à gauche du rond-point,
นับจากวันนี้นะคะ
deuxième sortie.
หิมะก็จะตกมากนะคะ
Sortez à gauche du rond-point,
อากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุก คน
deuxième sortie.
เราทุกคนตามมานะคะ ตาม นี่นะคะ เราจะไป
Prenez la deuxième sortie.
ตอนนี้ปาเละใจดี ขับรถพา อันนี้ข้างล่างนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ ทุกคน ทางนะคะไป ให้ดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ ว่าหิมะตกนะคะ มันก็จะแฉะแฉะแฉะนะคะ เราจะให้ดูบรรยากาศข้างล่างนะคะ แล้วต่อไป พี่นี้ก็จะพาขึ้นไปดู
À trois cents mètres, traversez le rond-point,
ข้างบนนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ คะทุกคน
deuxième sortie.
เอาละค่ะ คลิปนี้พี่นีก
Traversez le rond-point, deuxième sortie.
็ ขอจบแค่นี้นะคะ ก็จะพาตามนะคะ พาไปดูข้างบนนะคะ